จะเป็นหน้าผมครับ เดี๋ยวครับปีนี้โอ้คือจะได้เขาลายครับ กั้นหัวนี่เป็นของผมนะครับเนี่ย นี่หัวนี่เป็นของผมนะครับเนี่ยฟังนี่อันนี้เป็นของเขา ต่อไปนาบักล้อครับ
งานน้องชาย
นานบักล้อนาน้องทรายน้องทรายฟันล้อ มาเก็บผักนะครับตอนนี้ก็จะกลับแล้ว โอ้ ถ่ายจากกล้อง Insta สามหกศูนย์ นี่ครับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าผมครับ เดี๋ยวครับปีนี้โอ้คือจะได้เขาลายครับ
วัน สุดปุ่น
อืม
มันรอของมันอย่างดี
โอ้ ล็อกกุญแจอย่างดีไม่ธรรมดานะเนี่ย มีสมบัติบ่ สมบัติหลายปะ นี่คือกระท่อม นี่เบื้องต้นเขา สูงเท่าเลย
รวมหัว อันนี้ก็ล่มแล้วมันสูงแรงกว่า
ต้นเขาผม มาเบิ่งเอาเด้อ เขาครับผม
มันสูงแห้งกว่ามันล่มเบิดเลยเนี่ยข้างเนี่ยล่มเบิดเลยเนี่ย
นี่ อันนี้
สูงแห้งเนี่ย
อันนี้กั้นหัวนี่เป็นของผมนะครับเนี่ย นี่หัวนี่เป็นของผมนะครับเนี่ยฟังนี่อันนี้เป็นของเขา อันนี้ก็ บรรยากาศ ลำตะคองไอ้ไม่ทำชนประทานบอกผิด
ลำ ลำตะคองน้อย
ครับโอ้บรรยากาศตรงให้ตรงหน้าครับผม ครับบรรยากาศ ฟ้าครึมๆคือจะฝนจะตกเนี่ยครับ นี่
บอกที่ นะผมมีไอ้มีไอ้ เทไอ้ เทหินคุกเข้ามา
ในทาง
ไม่ได้ยาก
ทางก็จะ เดินทางสะดวกขึ้นที่ครับ มันกะว่าถือว่าก็เละปานใดก็เขามีหินคุก เข้ามาครับ นี่ครับ อีกจักห้าปีสิบปีเขาจะเอาไฟมาติดแล้วมั้ง
ไปสิมาถึงที่เราเลย เพราะว่านั่นหมู่บ้านเขาเลย เขามาปลูกบ้านอยู่ที่แล้ว
ปลูกบ้านอยู่นอกนอก
หรือป่าสองตัวเนี่ยบ้อนปั่นห้วยรถอยู่เนี่ย บ้อนแต่ละเทียละขึ้นมุม น้ำแตก
มันป่ามันโตเนี่ย อันนี้คือทางกลับนะครับผม ดู เสียงลมมันเข้า
เออเขาเขาบอก
สูง
เขาเอาเขาเอาหินทุบมาลงสองเทียแล้วเนี่ย บัดนี้ก็สิมีแต่ พอคนกรีดแต่ลาดยางมาเข้ามาแบบ
อืม
ฟ้าไปเบิ่งบ้านน้าบักหลอ
ต่อต่อไปนาบักหลอครับ
น้าน้องชาย
นานบักหลอนาน้องทรายน้องทรายฟันหลอ นี่ครับพาดูน้องนาน้องทรายฟันหลอ อันนี้คือนาบักฟันหลอครับ ต้นมันก็จะ สูงบ้างต่ำบ้างนะครับ แคะแคะ
นี่
นี่นาบักฟันหลอ
ที่ตัวที่ให้นี่ค่อยสูงไง
มันยัง เป็นคนแคะอยู่ นี่ แต่ต้นนี้จะสูงอยู่ นี่
น้าบักฟันน้าบักฟันหลอ โคตรไปหาบักหลอเลย ดินดินมันมันทันมันมีฝุ่น
อืม
โอ้มันเทียบเทียบข้างล่างกู เขาปานใดดอกมีแต่หญ้า
พูดนะ
โอ้ โห หอดฝุ่น เยียนไป หลอลี่ โอ้มันรอของมันอย่างดี
โอ้ ล็อกกุญแจอย่างดีไม่ธรรมดานะเนี่ย มีสมบัติบ่ สมบัติหลายปะ นี่คือกระท่อม กระท่อมแต่ว่าน้านอนนะครับผม นี่ก็จะปลูก
โอ้มันเอาต้นบะโกมาเอาต้นบะโกมาเสียบนี่ใช่ไหม
ปลูกบอกพอบอกพริกนะครับบอกพริก อืม นาแบบธรรมชาติ
ติดหน่วยพร้อม <laughs> เปลี่ยนอยู่
โอ้ได้สองหน่วย
นี่
เอามันจากปีมันค่อยใหญ่
บักอันนี้ตอนเดี๋ยวมันมันก็เปลี่ยนหน่วยขึ้นเรื่อยๆ
โอ้สีเขียวดีว่ะ เบิ่งจากกล้องนะ สีเขียวดีนะเนี่ย
ตัวละห้าสิบบาทเลยพอตื้อมา
ห้าสิบบาท ต่อไปก็จะเดินทางกลับแล้วครับ ก็จะปิดคลิปนะครับ ฝากดูท้องไห้ท้องหานะครับผม
บรรยากาศแบบท้องไร่ท้องนา
บรรยากาศท้องไห้ท้องนาครับผม ในคลิปต่อไปเฮ็ดหยังเรียนไทยให้เบิ่งไหมครับ